เหรียญยอดนิยมสายเหนียว หรือที่นักสะสมเรียกว่า พระสายคงกระพันฟันแทงไม่เข้า นี่แหละคือหนึ่งในสายพุทธคุณที่คนไทยศรัทธามากที่สุดตั้งแต่โบราณ ทั้งทหาร ตำรวจ นักเลงเก่า หรือชาวบ้านธรรมดาก็เชื่อถือในพลังป้องกันภัยของเหรียญเหล่านี้ ผมรวบรวม 2 อันดับเหรียญยอดนิยมสายเหนียว พร้อมเรื่องเล่าประสบการณ์จริงที่เป็นตำนานมาฝากครับ
1. หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ตำนานเหนือกาลเวลา บางคนเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์มีจริง บางคนเห็นด้วยตาแล้วพูดไม่ได้เลย เรื่องของหลวงพ่อทวดไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือพลังศรัทธาที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมากว่า 400 ปี หลวงพ่อทวด หรือสมเด็จเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนใต้ เกิดที่บ้านช้างให้จังหวัดปัตตานี ราวพุทธศตวรรษที่ 21 ท่านเป็นพระผู้ทรงวิทยาคุณสูง เคยธุดงค์จนถึงกรุงศรีอยุธยา และมีเหตุการณ์อัศจรรย์เหยียบน้ำทะเลจืดตอนเดินทางกลับภาคใต้ เมื่อเรือแล่นเข้าทะเลลึก ไม่มีน้ำจืดดื่ม หลวงพ่อใช้เท้าเหยียบน้ำทะเล กลับกลายเป็นน้ำจืดบริสุทธิ์ให้ลูกศิษย์กินได้ นั่นคือที่มาของตำนาน พุทธคุณแห่งเหรียญหลวงพ่อทวด คงกระพันฟันแทงไม่เข้า แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและภัยร้าย เมตตามหานิยมมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ รุ่นที่เป็นตำนานสุดยอดสายเหนียวคือ เหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นแรก ปี 2497 วัดช้างให้ ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ทิมธรรมธโร พิธีใหญ่ระดับประเทศ มีเกจิร่วมกว่า 100 รูป ประสบการณ์จริงจากสนามรบ ปีพ.ศ. 2566 ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อจ่าแผน สังกัดหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ชายแดนใต้ ระหว่างลาดตระเวน ถูกโจรใต้ซุ่มยิงด้วยปืนอากา กระสุนพรุนเสื้อเกราะแต่ไม่เข้า หลังเหตุการณ์ เขาเปิดเสื้อดูเห็นเหรียญหลวงพ่อทวด 2497 อยู่ตรงหัวใจพอดี ตั้งแต่นั้นชื่อเสียงของเหรียญหลวงพ่อทวดดังไปทั่วประเทศ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เล่าขานกันในปี 2522 รถทัวร์โดยสารสายยะลาหาดใหญ่พลิกคว่ำตกเขา มีผู้รอดชีวิตเพียง 3 คน และทั้ง 3 คนแขวนหลวงพ่อทวด รุ่นเดียวกัน คำกล่าวที่ชาวบ้านใต้พูดกันมาหลายชั่วอายุคนก็คือ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ใครมีไว้ไม่มีวันตายโหง หลวงพ่อทวดไม่ได้ให้เพียงความเหนียวหรือป้องกันภัย แต่ท่านสอนให้มีศีลและเมตตา เพราะอานุภาพพระแท้จะทำงานได้ ต่อเมื่อคนแขวนมีใจบริสุทธิ์และไม่คิดผ่าน บารมีหลวงพ่อทวดยังคงคุ้มครองลูกหลานไทยตราบนานเท่านาน 2. หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ พระแห่งบารมีเมตตา และคงกระพันยุคใหม่ นะโมพุทธายะ บารมีหลวงพ่อคูณ ผู้เมตตาแห่งเมืองโคราช หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พศ 2466 ที่บ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา บวชตั้งแต่หนุ่ม ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อแดง วัดสแก หลวงพ่อคง วัดถนนหักใหญ่ รวมถึงเดินธุดงค์ไปเรียนกับสายเขาอ้อภาคใต้ ชีวิตของท่านเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยเมตตา คำพูดติดหูคนทั้งประเทศคือ กูให้มึง เอาไปเถอะ อย่าโลภนักเด้อ พุทธคุณของหลวงพ่อคูณ คงกระพัน แคล้วคลาด เมตตามหานิยม โชคลาภค้าขายดี หนุนดวงผู้มีศีล มีธรรม โดยเฉพาะเหรียญรุ่นสร้างบารมี ปี 2516 ถือเป็นเหรียญยอดนิยมสายเหนียวของยุคใหม่ เพราะหลวงพ่อคูณปลุกเสกเดี่ยวในอุโบสถถึง 7 วัน 7 คืน และมีพิธีใหญ่อีกครั้งในวันวิสาขบูชา เรื่องเล่าจากลูกศิษย์ เหนียวจริงไม่ต้องลอง ปี 2535 มีเรื่องโด่งดังทั่วโคราช หนุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชื่อชัยโคราช ขับรถชนรถ10 ล้อเต็มแรง รถพังยับ แต่เจ้าตัวลุกขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วพูดแผ่วเบา หลวงพ่อคูณช่วยกูแน่ๆ พอคนมาช่วย พบเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีแขวนอยู่บนคอ ไม่มีแม้แต่รอยฟกช้ำ เรื่องจากวงการตำรวจ นายตำรวจชั้นประทวนคนหนึ่ง ในจังหวัดชัยภูมิ ระหว่างเข้าจับกุมคนร้าย ถูกแทงเข้ากลางหน้าอก แต่มีดหัก ตรวจพบว่า ใต้เสื้อมีเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่น 19 แขวนอยู่ตรงหัวใจ ข่าวนี้ถูกพูดถึงในวงการสายเหนียวทั่วประเทศ จนคำพูด คูณเหนียวสุดในยุค กลายเป็นวลีติดปาก หลวงพ่อเคยพูดกับลูกศิษย์ไว้ว่า อย่าทำชั่วแล้วของกูจะคุ้ม ถ้ามึงทำชั่ว ของดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ นี่คือหัวใจของความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพราะทองแดงหรือเงิน แต่เพราะศีลในใจของคนแขวนต่างหาก บารมีแห่งเมตตา หลวงพ่อคูณไม่สะสมเงินทอง รายได้ทั้งหมดจากการสร้างวัตถุมงคล ท่านนำไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล และถนนให้ชาวบ้าน จนชาวโคราชพูดกันติดปากว่า
ท่านไม่ใช่พระเศรษฐี แต่คือพระผู้สร้างชาติ เหรียญหลวงพ่อคูณไม่ได้แค่เหนียว แต่มันเหนียวเพราะแรงศรัทธาแห่งความดี เพราะท่านคูณไม่ได้ปลุกเสกเหรียญ แต่ปลุกใจคนทั้งประเทศ ให้รู้จักคำว่าให้